จากเกม Ghost of Tsushima ซึ่งเป็นเรื่องราวของ Jin ซาไก ซามูไรที่รอดชีวิตจากการรบกับผู้รุกรานชาวมองโกล ซึ่งนำทัพโดยไคตุนข่านผู้น่าเกรงขาม วันนี้เราจะพาย้อนดูเรื่องราวในประวัติศาสตร์กันว่า ตามบันทึกแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร แต่ก่อนที่จะดูคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
อ้าว มาแล้ว โอ้โห นี่ แม่ทัพแห่งมองโก โห คือดูจากชุดก่อนเนี่ย ของซามูไรมันจะฟันเข้าเหรอวะเนี่ย โห อ้าว ยังไง ยังอุตส่าห์จะโค้งอีก
我が名はコト
ไม่ต้องโค้งแล้วมั้งเงี้ย
フビライのいとこ、
ข้าชื่อโคตุน หลานแห่งเจงกิส
チンギスの孫だ。
ลูกพี่ลูกน้องแห่งกุบไลอ๋อ เป็นข่านนี่หว่า ยังไง
聞け。
น้องชาย
お前は戦士だ。
เจ้าเป็นนักรบ
そうであろう。
ข้าเห็นอยู่ชัดเจน
生涯を鍛錬に明け暮れ、
เจ้ามันฝึกซ้อมมาทั้งชีวิตเพื่อเวลานี้
勝てぬはずの戦に
และได้คว้าชัยชนะในศึกมากมาย
すべて
ที่ผู้ด้อยกว่าต่างผู้เป็นเสียงในกันว่าชนะได้หรือไม่
だが己が刃を研ぐ間に
ทว่าเจ้าคอยรับคมดาบของเจ้าให้คมกริบ
我らの手はずは整った。
ข้าได้เตรียมการเพื่อวันนี้อย่างไรบ้าง
学んだこの国のこと、
ข้าศึกษา จนรู้ภาษาของเจ้า
しきたり、
อ๋อไม่น่าถึงพูดได้ประเพณีของพวกเจ้า
信仰、
ความเชื่อของพวกเจ้า
どの村を飼いならし、
หมู่บ้านใดควรเลี้ยงให้เชื่อง
焼き払うかをな。
หรือควรเผาให้วอด
今一度己に問う。
ฉะนั้นข้าจะถามเจ้าอีกครั้ง ซามูไร
我に下るか。
จะยอมจำนนหรือไม่ ไม่ยอมหรอกเว้ย ซามูไร ยอมตายดีกว่าเสียเกียรติ แต่เหงื่อตกเลย เหงื่อตกเลย นี่สินะคือคำตอบ งั้นก็ตายซะเถอะ โอ้
จักรวรรดิมองโกลได้เข้ารุกรานดินแดนญี่ปุ่นถึง2ครั้งในปีคริสตศักราช 1274 และคริสตศักราช 1281 โดยหวังจะครอบครองดินแดนขยายอำนาจจักรวรรดิมองโกลที่รุ่งเรืองเป็นวงกว้าง แต่ทว่าการรุกรานดินแดนอาทิตย์อุทัยนี้กลับไม่ง่ายอย่างที่คิด ตามประวัติศาสตร์ในการรุกรานครั้งแรก จักรวรรดิมองโกลนำโดยกุบไล Khan พระราชนัดดาในเจงกิส Khan ซึ่งได้รับชัยชนะเหนือชาวฮั่น และได้สถาปนาราชวงศ์หยวน พร้อมก้าวสู่การเป็นฮ่องเต้ โดยมีนามว่า ซีโจวฮ่องเต้ แต่ถึงกระนั้น ญี่ปุ่น ซึ่งในขณะนั้นปกครองโดยชิเกง หรือผู้สำเร็จราชการแทนโชกุน ซึ่งมีชื่อว่า Hojo Tokimune เขากลับไม่สนใจใยดี ไม่ส่งทูตไปสานสัมพันธ์มิตรไมตรีใดๆ จนทำให้กุบไลเริ่มไม่พอใจ และลงเอยด้วยการทำสงครามเข้ายึดดินแดน กุบไลสั่งยกทัพไพร่พลรวมกว่า 20,000 นาย โดยขึ้นดินแดนญี่ปุ่นที่เกาะซูชิมะและเกาะอิกิ ก่อนที่จะขึ้นแผ่นดินใหญ่ที่อ่าวฮากาตะบนเกาะฮิวชู ทันทีที่ทัพมองโกยกพลขึ้นบก ก็ถูกโจมตีจากทหารญี่ปุ่นและซามูไรราว 10,000 นายที่กั้งทัพรออยู่ แต่ด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่าของกองทัพจักรวรรดิมองโกล ก็ทำให้เวลานั้นญี่ปุ่นเสียเปรียบเป็นอย่างมาก แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อพายุไต้ฝุ่นลูกใหญ่ได้ทำลายกองทัพมองโกลและกองทัพญี่ปุ่นก็ได้อาศัยช่วงเวลานั้นโจมตีกลับเหล่าผู้รุกรานและกำลังเสริมมองโกลก็ต้องยกทัพกลับบ้านไปเลยทีเดียว หลังจากเหตุการณ์นี้ ชาวญี่ปุ่นได้เทิดทูนพายุลูกนั้นว่าเป็นพายุที่เทพเจ้าบันดาลมาปกป้องญี่ปุ่น และได้ตั้งชื่อให้ว่าคามิกาเสะนั่นเอง ต่อมาในปีคริสตศักราช 1275 ญี่ปุ่นที่นำทัพโดยรัฐบาลโชกุนคามากุระ ซึ่งณเวลานั้นได้ตระหนักถึงภัยรอบตัวมากขึ้น กุบไลพยายามส่งทูตมาเจรจาให้ญี่ปุ่นยอมแพ้ แต่สิ่งที่เขาได้กลับไปคือความว่างเปล่าและความตายของทูตที่ส่งไป จนเดือนมิถุนายนคริสตศักราช 1281 กำลังพลกว่าแสนนายได้เคลื่อนพลรุกรานญี่ปุ่นอีกครั้ง แต่ด้วยกองทัพส่วนหนึ่งที่มีไพร่พลราวกว่าแสนนายนั้นล่าช้า กองทัพที่มีอยู่จึงตัดสินใจทำสงครามกับญี่ปุ่นก่อน แต่ทัพมองโกลนั้นเสียเปรียบจนต้องล่าถอยออกไป ก่อนที่จะเข้าโจมตีฮาคากาตะ เกาะคิวชู พร้อมด้วยกำลังเต็มพิกัด แต่เพราะการเตรียมตัวมาอย่างยาวนานของญี่ปุ่น ครั้งนี้ฝ่ายที่เสียเปรียบจึงกลายเป็นกองทัพจักรวรรดิมองโกลแทน และยังโดนพายุไต้ฝุ่นคามิกาเสะทำลายกองเรือของมองโกลซ้ำเข้าไปอีก และนั่นก็เป็นจุดสิ้นสุดของสงครามครั้งนี้ และเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานพายุเทพเจ้า ตำนานพายุเทพเจ้าคามิกาเสะได้มีการเล่าขานต่อๆกันมา จนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นได้ก่อตั้งกองกำลังจู่โจมพิเศษโดยตั้งชื่อว่าคามิกาเสะเช่นกัน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ หากมีข้อใดผิดพลาดพวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ และถ้าเกิดจะให้ดีกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราซึ่งมีเกือบทุกวันนะคะ และยังสามารถติดตาม live stream ของเราได้ทุกวันนะคะ เวลาประมาณ 2 ทุ่ม เอาเป็นว่าวันนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ